สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้คุณอยู่ในรายการ Kirito นะครับ วันนี้เรามาวาดรูปคนดังกันนั้นเสร็จแล้วนะครับ คือ ZBINGZ ที่แปลว่าสบิงนะครับ กว่าจะเสร็จนะวาดจนเมื่อยมือเลย นะครับ เนี่ยเรามาดูส่วนที่ผมวาดกันเละเดะนะครับ เละเทะคือตรงหน้ากับจมูกครับ คือตรงหน้าข้างลูกตาข้างนึงมันจะไม่สวยนะฮะ สองข้างเลยแหละ แล้วว่า ก็ ต้องเหลือที่ว่างอีกตั้งเยอะเนี่ยกว่าจะวาดก็วาดยากนะครับ เนี่ย จนถึงต้องลงทุนเมื่อยมือนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอลาตัวไปก่อนนะครับแฮ่ขอตัวลาไปก่อนนะครับแฮ่ถูกแล้วครับโอ้ วันนี้ สวัสดีครับ วู้วู้บ๊ายบาย